สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับสองตัวล่างนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมี อยู่เก้าชุดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะคัดเด่นให้นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้องสูตรนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับ ผมจะใช้ สูตรนี้นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ สรุปล่างโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับ ใช้สูตรนี้นะครับหน่วยล่างปีสองห้าหกเก้านี้นะครับ จะใช้สามตัวนี้นะครับพี่น้องเห็นชัดป่ะ ใช้สามตัวนี้ก็สอง หนึ่ง สามนะครับมาวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ สูตรนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา เจ็ดแปดงวดนะครับ ผมจะวางหลักหน่วยไว้ให้นะครับสอง หนึ่ง สามนะครับพี่น้องสอง หนึ่ง สามนะครับ พร้อมสรุปให้เลยนะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วย สอง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สามนะครับ แล้วหลักสิบแล้วครับพี่น้อง สิบล่าง ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับพี่น้อง สูตรนี้เลยนะครับ ใช้สองสูตรนี้พี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องผมจะใช้สองสูตรนี้นะครับ ผมจะลองมาให้ดูเทียบชนให้ดูนะครับพี่น้อง เทียบชนให้ดูสามงวดก่อนนะครับพี่น้อง งวดที่เขาออก นะครับ สูตรนี้ก็มีสี่ สาม แปดสูตรนี้ก็มีสาม เจ็ด ศูนย์นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สาม เจ็ดนะครับก็มาชนอยู่ที่เลข เลขสามนะครับ ก็มาเลขสามนะครับหลักสิบนะครับก็มาสาม เจ็ดนะครับ แล้วงวดถัดมานะครับสูตรนี้ได้แปด เจ็ด สองนะครับสูตรนี้ก็ได้แปด สอง ห้านะครับ ผลลัพธ์ก็ ชนอยู่ที่เลขแปดนะครับ แล้วก็ชนอยู่ที่เลขสองนะครับก็มาเลขสองนะครับ สอง สองนะครับงวดนี้นะครับถ้ามาประกบคู่ก็เข้านะครับ สูตรนี้ก็มาเลขสองสูตรนี้ก็มาเลขสองนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมาสูตรนี้ก็มีห้า สี่ เก้าสูตรนี้ก็มีห้า เก้า สองนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้า สองนะครับ ก็มาชนอยู่ที่เลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับ เลือกมาอยู่ที่เลขห้านะครับงวดนี้นะครับก็ถือว่า มาเลขห้านะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าสองนะครับงวดนี้นะครับก็ผ่านนะครับ และถัดมานะถัดมาสูตรนี้ก็มีสองหนึ่งหกนะครับพี่น้อง สูตรนี้ก็มีเก้าสามหกนะครับ ก็จะมาชนอยู่ที่เลขหกตัวเดียวนะครับพี่น้อง ในที่สุดก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่หนึ่งหกนะครับถ้ามาประกบคู่ก็ ก็จะมาเข้าอยู่ตรงๆเลยนะครับหนึ่งหกสูตรนี้ก็มาเลขหนึ่งสูตรนี้ก็มาเลขหกนะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่หนึ่งหก แล้วงวดนี้แหละครับพี่น้องแล้วงวดนี้แหละครับ ชนตัวไหนกันครับพี่น้อง ชนอยู่ตัวเลขตัวไหนกันครับ สูตรนี้ก็มีสี่สามแปดสูตรนี้ก็จะมีศูนย์สี่เจ็ดนะครับ งวดนี้ก็จะมาชนอยู่ที่ตัวเลขตัวเดียวพี่น้อง มาชนอยู่ที่ เลขสี่นะครับงวดนี้นะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับ ก็ชอบก็ลองไปติดดูถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องผมก็จะวางเลขสีไว้ให้นะครับพี่น้อง นะครับ วางเลขสีไว้ให้เลยนะครับชนเลขสีตัวเดียว นะครับวัดดวงกันเลยนะครับพี่น้อง วัดดวงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาประกบคู่ให้นะครับ จะมาหรือไม่มานะครับ จะมาหรือไม่มานะครับติดตามกันดูนะครับพี่น้อง ผมก็ ประกบคู่ก็ได้แค่สามชุดพี่น้องก็จะมี สี่ สอง นะครับ แล้วก็สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่สามนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เด่น ใครชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้อง เด่นเน้นสามชุดนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะมาคัดเด่นให้อีกทีหนึ่งนะครับสามชุดนี้ห้ามพลาดเลยนะครับพี่น้อง ติดไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ติดไว้ด้วยนะครับสามชุดนี้นะครับ ผมมาคัดเด่นให้นะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาลุ้นดูครับว่าสามสูตรสาม สามชุดนี้จะมีชุดไหนมานะครับพี่น้องสามชุดนี้จะมีชุดไหนมานะครับ พี่น้องชอบตัวไหนลองไปติดดูถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่น้องชื่นชอบชุดไหนนะครับ ผมก็จะเน้นให้สองชุดเลยนะครับพี่น้อง เน้นให้สองชุดนี้นะครับ เด่นสุดนะครับ เป็นชุดสองชุดนี้นะครับพี่น้อง ผมให้สองชุดนี้เลยนะครับ วิ่งล่างให้ตัวนี้เลยพี่น้อง วิ่งล่างตัวเดียวให้ตัวนี้เลยพี่น้อง สองชุดนี้ ลองไปหาดูลอตเตอรี่ดูนะครับพี่น้อง อ่าสองชุดนี้พี่น้อง อ่า ชอบหรือไม่ชอบพี่น้อง ถ้าชอบก็ลองไปหาลอตเตอรี่ดูนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับให้เลขสี่ตัวเดียวนะครับก็จะมาประกบคู่ก็จะได้สามชุดนี้นะครับพี่น้อง สามชุดนี้ก็อย่าทิ้งนะครับพี่น้องสี่สองก็ไม่แน่นะครับพี่น้องคู่คู่นะครับแต่ ชอบส่วนตัวก็จะมีคู่ขี้นะครับสี่หนึ่งและสี่สามผมให้เด่นสุดเลยนะครับ เน้นสองชุดนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตัวกันนะครับสี่สองนะครับเน้นสองชุดนี้นะครับวิ่งล่างให้ตัวนี้นะครับ ตัวเลขก็ พรุ่งนี้ก็ออกแล้วนะครับพี่น้อง ออก วันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องมค หกเก้านะครับ ช่อง ช่องนี้เลยนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องติดตามนะครับ ถ้าพี่น้องกดติดตามก็นะครับเวลาผมลงคลิปก็ นะครับ จะแจ้งเตือนไปหาพี่น้องเลยนะครับ ก็จะได้เห็นช่องนี้เลยนะครับพี่น้อง สรุปล่างโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับ จะมาหรือไม่มานะครับพี่น้อง จะมาหรือไม่มานะครับ ให้กันไปแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าชอบก็เอาไปติดดูนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็เด่นสุดก็ให้แค่นี้นะครับพี่น้อง สี่หนึ่งและสี่สามนะครับวิ่งล่างนะครับให้เลขสี่ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ให้สี่ตัวเดียวนะครับ สายวิ่งก็ลองไปติดดูนะครับถ้าชื่นชอบก็ลองไปติดดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ บนด้วยนะครับกันไว้บนด้วยนะครับพี่น้องวิ่งล่างกันบนด้วยนะครับ จะมาหรือไม่มาพี่น้องนะครับ ปีใหม่แล้วขอให้เน้นๆสักงวดนะครับพี่น้องนะครับ ปีใหม่แล้วขอให้เน้นๆสักงวดนะครับสี่หนึ่ง สี่สาม ชุดไหนมาก็ได้นะครับสี่หนึ่งและสี่สามชุดไหนมาก็ได้นะครับก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้มีเงินเต็มกระเป๋ากันนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยพารวยนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยพารวยนะครับก็เด่นก็มีแค่สองชุดนี้นะครับ เด่นเน้นๆก็สามชุดนะครับนี้คัดให้แล้วนะครับมีสี่หนึ่งและสี่สามนะครับวิ่งล่างสี่ตัวเดียวนะครับ คลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยพารวยนะครับลากันไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับสี่โมงเย็นนะครับว่าจะมาหรือไม่มานะครับ ลากันไปก่อนนะครับ